ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกนะคะ ในคลิปนี้เป็นแบบ Timeless ค่ะ ก็คือไม่ได้จำกัดระยะเวลาในการดูเนาะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เอ่อยังไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะดูใจกันอยู่นะคะ เป็นคนคนคุยเนาะ กำลังเอ่อศึกษาดูใจกันนะคะ ยังไม่ได้มีสถานะอะไรนะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมค่ะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เอ่อส่วนท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกวางนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า Kwang Tarot นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขากันก่อนนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าสถานการณ์ที่กวางเปิดขึ้นมาค่ะ ตรงกับคุณอย่างน้อยหนึ่งเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะคะ คุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตรงไม่เป็นไรเลยค่ะ ก็ไปดูหัวข้ออื่นๆได้นะคะนะอ่ะมาดูกันค่ะ ขอไพ่มาก่อนหนึ่งใบนะคะ อืม ขึ้นมาแฮงแมนเลยนะคะนะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังดูใจกันอยู่ก็ได้นะคะนะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะดูใจมานานมากแล้วนะคะ มันก็อยู่ในสภาวะที่ครึ่งๆกลางๆนะ เออ บางคนนี่ห้าเดือน หกเดือน ปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะนะ ยังไม่ได้มีสถานะอะไรเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ มีไพ่สิบถ้วยค่ะ อืม บางคนเนี่ยนะคะที่มีสถานะครึ่งๆกลางๆนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าตัวเรามีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยเนี่ยมันเป็นไพ่ของครอบครัวอ่ะดูจากรูปได้เลยนะคะ อืม เป็นไพ่ของครอบครัวนะ หรือว่าเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ smooth เลยนะคะ อืม มันไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ ตามด้วย Queen of Wands ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันเองค่ะ ธาตุไฟด้วยกันเองก็มีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ อืม เอ่อ หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยก็ได้นะคะ มีความสงสัย เพราะว่าน้องแมวที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เออ แสดงถึงความแบบลางสังหรณ์ แสดงถึงเซนส์นะคะ บางทีค่ะ คุณก็อาจจะ มีความระแคะระคายก็ได้นะว่าทำไมความสัมพันธ์เนี้ยคุยกันอยู่ได้ คุยกันตั้งนานแล้ว เรียนรู้กันมาตั้งนานแล้ว ทำไมถึงยังไม่จริงจัง หรือว่าเพราะเขามีใครอยู่หรือเปล่า หรือว่า เอ่อ เขา เอ่อ เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่มีหลายคนอะไรแบบนี้เข้ามาหรือเปล่า อืม อาจจะไม่ใช่แฟนก็ได้แต่มีหลายคนน่ะ อืม นะคะ นะ กวางคิดว่าตัวคุณเองก็อาจจะมีความเอ๊ะอยู่บางอย่างนะคะ ต่อมาค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญแสดงถึงความช้าแหละ เนิบเนิบนะคะ บางทีเราก็เซ็งค่ะ รอแล้วรออีก ไม่รู้ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงนะคะ อืม ต่อมาค่ะ หกไม้ค่ะ เนี่ย บางทีขึ้นเลขหก หกเดือนไปแล้วก็มีนะ หกเดือน เจ็ดเดือนไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ Temperance ค่ะ อืม Temperance เป็นชาวราศีธนูนะคะ ก็ธาตุไฟเหมือนกันเนาะ อืม Temperance เนี่ยมาบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะเป็นรักทางไกลค่ะ อืม ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมีความไม่ชัดเจนนะคะ ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลย ก็ไม่รู้จะชัดเจนยังไงก็ได้นะคะ อืม นะ เอ่อ หรือไม่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มามาไปไปอ่ะ เออ พอคุยกันได้เรียนรู้กันได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็หายไป เออ หายไปแล้วก็กลับมาใหม่ แล้วก็เรียนรู้กันใหม่อีก เหมือน restart ใหม่อีกรอบอย่างเงี้ยค่ะ เออ นะ มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ โอ๊ย เดี๋ยว restart อะไรหลายๆรอบนะคะ อืม นะ เอ่อ อ่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ดูแล้ว ตัดกันก็ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะ ก็ดูเหมือนคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ อ่ะ มาดูต่อนะคะ มีไพ่ Page of Cup ค่ะ <laughs> Page of Cup นะคะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ ธาตุน้ำเนี่ยกวางทำไปแล้วเนาะ คลิปหนึ่งสามารถไปดูได้ อยากจะไปส่องก็สามารถไปดูได้เลย เอ่อ ธาตุน้ำเนี่ยก็ราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ อืม เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีลูกอ้อนนะ เออ เป็นคนที่ดูแล้วอ่อนโยน น่ารัก พูดจาสุภาพนะคะ เออ เป็นคนเข้าหาคนอื่นๆเก่งอ่ะ อืม มันก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะ ที่เวลาเขาหายไปคุณอยากเริ่มต้นใหม่ แต่พอเขากลับมาด้วยความลูกอ้อนของเขาเนี่ย ก็ทำให้เรารู้สึกใจอ่อนนะ ได้อยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูต่อนะคะ อืม ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปในทิศทางไหนนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปทิศทางไหน หรือว่าไพ่อยากจะเตือน อยากจะแนะนำอะไรก็ให้ไพ่บอกมาเนาะ อ่ะ ไพ่ขึ้นมา เดทค่ะ เออ ใบแรกขึ้นมาเดทเลยนะคะ แล้วก็สองไม้ค่ะ อย่าลืมนะ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่อยากให้คิดเยอะคิดมากนะ มันเป็นดวงของใครก็ได้ที่เป็นธาตุไฟ ดังนั้นเนี่ยค่ะ วิธีการดู YouTube เนาะ ไม่ใช่แค่ช่องกวางอย่างเดียว ทุกๆช่องเลยค่ะ ก็คือเรื่องดีๆอ่ะ เราก็เอาให้มันเป็นพลังงานบวกเนาะ ให้มันรู้สึกดีกระชุ่มกระชวยนะคะ ส่วนถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกแย่จริงก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องไปใส่ใจ หรือว่าเราเอา เอามาเป็นแบบขับเคลื่อนในชีวิตก็ได้นะ โอเค เราจะต้องระวังนะ เออ เราจะไม่เป็นแบบนี้เด็ดขาดนะ เออ แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ มีสองไม้แล้วนะ แล้วมีเจ็ดไม้ค่ะ อืม แล้วก็ชาริออตนะคะ ตามด้วยหนึ่งดาบค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย คือถ้าคุณจะไปต่อนะ สิ่งที่ไพ่บอกมานะคะ ถ้าคุณจะไปต่อ คุณจะรู้สึกเหนื่อยค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนก็ไม่เข้าใจเขาสักที อืม คุยกันอยู่หลายรอบ คุยกันเป็นระยะเวลานาน ก็รู้สึกว่าเหมือนไม่สนิทสักที อืม ต่างคนต่างไม่สนิทใจนะคะ อืม มันก็จะรู้สึกเหนื่อยนะ ไพ่เจ็ดไม้เห็นไหม เหมือนเนี่ยเราปักไอ้ไม้เนี่ยอยู่คนเดียวเลยนะคะ ทำอยู่คนเดียวเลย ก็คือตัวเรานั่นแหละค่ะ ที่พยายามเข้าหาความรักครั้งนี้อยู่คนเดียวเลยนะ มันก็จะมีความเหนื่อยหน่าย อืม เบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เออ แต่ถ้าคุณ ไพ่ก็ให้มาอีกทางหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะ แบบตัดเลยนะ แบบตัดเลย ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาใหม่เนี่ย เออ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะ อืม ก็ได้นะคะ หรือ <laughs> แต่กวางคิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะทางอย่างเหมือนเดิมเนาะ เออ นะ อืม เออ ถ้าคุณตัดเนี่ย ก็จะมีคนเข้ามาใหม่ค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ก็ขอดูหน่อยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าเรายังไปกับความสัมพันธ์นี้ต่อเราจะเป็นยังไงนะคะ นอกจากเหนื่อยแล้วนะคะ หกดาบนะ แล้วก็แปดดาบอีก โอ้ย แล้วก็เก้าถ้วยค่ะ อืม มันจะมีความอึดอัดอะค่ะ มันจะมีความอึดอัดอะ อืม คุณจะติดอยู่ในวังวนตรงเนี้ย จะออกก็ออกไม่ได้ จะไปไหนก็ไปไม่ได้เลยนะคะ เออ ติดอยู่ในวังวนนี้นะ อืม คือวังวนที่กวางบอกเนี่ย คือมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเขาหายไปเนาะ อืม เราก็อาจจะคิดถึงบ้าง แต่พอเราจะเริ่มต้นใหม่ปุ๊บ เขาก็จะวนเวียนกลับมาแบบนี้ค่ะ อืม ทำให้เราชื่นใจ ทำให้เราหลง ทำให้เรามีความสุข เพราะเลขเก้าคือเลขของความสุขใช่ไหม เขาจะทำให้คุณมีความสุขก็จริงค่ะ แต่ความสุขนั้นน่ะ มันไม่ได้จีรังยั่งยืน มันแบบอาจจะมาปุ๊บ ปั๊บ แล้วก็ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ อืม ดังนั้นน่ะต้องระวังนะคะ ถ้าเกิดคุณยังจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะ เหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะ อืม อากวางขอดูหน่อยค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ The Fool ค่ะ เขายังไม่ได้จริงจังนะ อืม คือในกรณีของตัวเขาเองอะค่ะ เขายังไม่ได้พร้อมที่จะมีใครจริงๆนะคะ ถ้าเขาไม่ได้มีใครมาก่อน ไม่ได้มีครอบครัว ไม่ได้มีอะไรเนี่ย ตัวเขาเองเขาฟรีสไตล์อะค่ะ เขาอยากจะไปไหนเขาก็ไป อยากทำอะไรเขาก็ทำ ดังนั้นเหมือนเขายังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของใครสักคนหนึ่ง ไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของคุณนะคะ อืม อ่ะ มาดูต่อ แล้วก็ The Star นะคะ เอ่อ สิบไม้ค่ะ เขาเข้าเข้าหาคุณเนี่ย เพราะคุณมีดีจริงๆนะ เขาเข้าหาคุณ เพราะคุณแบบว่า คุณมีเสน่ห์ คุณถูกใจเขานะคะ อืม ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบคุณนะ เขาชอบคุณถึงเขาถึงเข้าหาคุณนะคะ นะ ต่อมาค่ะ เป็นเด็กถือไม้ค่ะ อืม เอ่อ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ในมุมมองของเขาอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เวลาอยู่ใกล้ๆแรกๆอ่ะ โอ้โห มันใจฟูมากเลย เขาก็ชอบตื่นเต้นน่ะ อืม แต่พออยู่ไปนานๆ เขาก็เริ่มรู้สึกหนักใจ อาจจะเป็นเพราะกรณีหนึ่งนะ ที่คุณ คุณอาจจะผลักดันเขา หรือว่าทำอะไรสักอย่างให้เขารู้สึกว่า เธอต้องชัดเจนนะ เออ มันก็เป็นธรรมดาเนอะ กวางคิดว่ามันก็เป็นปกตินะคะ เออ แต่เขารู้สึกถึงตรงนี้ได้ค่ะ พอรู้สึกตรงนี้ได้อะ เขาจะแบบ run away อะ เออ วิ่งเลยจ้า วิ่งนะคะ ก็คือจะหนีไปเลยนะ ดังนั้นนะคะ เขาชอบความสดใหม่ เขาชอบความแบบ มาถึง มาเจอ มาเจออีกครั้งหนึ่งแล้วมันตื่นเต้น มันมีแบบ มันไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ก็ดูไปดูมาก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดถึงแต่ตัวเองเหมือนกันเนาะ อืม มีความคิดเด็กๆนะคะ ยังไม่พร้อมรับผิดชอบความรู้สึกของคุณ และก็ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบตัวเองด้วยนะคะ อืม เพราะมันดูแล้วเด็กมากเลยนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยนะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง และตอนนี้ค่ะ หกเหรียญค่ะ อืม คิดถึงค่ะ แล้วก็เดวิลค่ะ เอ่อ เดวิลเนี่ย เอ่อ มันแปลได้ว่าเป็นความลุ่มหลงเนี่ย เออ เป็นความลุ่มหลง คือเขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้เหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่สามารถให้ความชัดเจนได้ มันเป็นอารมณ์แบบเทาๆค่ะ ไม่มีอะไรที่มันชัดเจน มันขมุกขมัวไปหมดเลยในความสัมพันธ์นี้ ในความคิดเขาก็เหมือนกันค่ะ ของเขาเองในหัวเขาเองก็มีความแบบเบลอๆนะคะ อืม นะ แล้วก็ ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่อง สิบแปด บวกเนี่ย เขาก็คิดนะ ดังนั้นน่ะ ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ต้องระวังตัวเองนะคะ อืม ถ้าแบบว่าพอมีไปแล้วอ่ะ มันเผลอไผลไปแล้วนะ ความรู้สึกของคุณเนี่ย คราวนี้จะเหนื่อยเลยนะ อืม อันนี้เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องของฮอร์โมนนะ อ่ะ มาดูกันต่อค่ะ ว่าเขารู้สึกยังไงอีกเนี่ย Empress ค่ะ ถ้าเขามีใครอยู่ อยู่แล้วเนี่ย เขาแน่นอนค่ะ เขาก็ทุ่มเทให้กับคนนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนแอบมาคุยกับเรา แอบปันใจมาให้กับเรานะคะ ต่อมาค่ะ เอ่อ Hermit นะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ กวางมองว่ามันเป็นความลุ่มหลงมากกว่า ชอบอะมีไหมชอบ รู้สึกดีไหมก็รู้สึกดี แต่ว่า เอ่อ ความรู้สึกดีเนี้ยมันก็ดูเทาๆอ่ะ อืม นะคะ นะ ดังนั้นจะต้องระวังตัวเอง ถนอมความรู้สึกตัวเอง ถนอมจิตใจตัวเองด้วยนะคะ อืม นะ ความรู้สึกอ่ะ มันพอมันให้ไปแล้วเนาะ มันก็ยากที่จะเอากลับคืนมาใช่ไหมคะ เออ แล้วใครที่เจ็บปวดเอ่ย ตัวเราเองที่เจ็บปวดเนาะ แล้วยิ่งธาตุไฟอ่ะ เป็นยังไงเอ่ย ธาตุไฟอ่ะ เป็นแบบ คือใจมันแบบไปเร็วอ่ะ โดยเฉพาะราศีเมษเป็นราศีต้นธาตุ คือทำอะไรก็คือบางทีทำไปก่อนคิดทีหลังนะคะ เออ นะ คือเร็ว คือทำอะไรเร็ว แล้วเสร็จแล้วก็คือมันพลาดไปแล้วอ่ะ ให้ใจเขาไปแล้วอ่ะ มันไม่สามารถดึงกลับมาได้แล้วนะคะ อันนี้ต้องระวังนะ อ่ะ เดี๋ยวกวางขอดูข้อความอีกนิดนึงแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ อ่ะ ค่อยๆจบคลิปเนาะ อ่ะใครที่อยากดูส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลย ตอนนี้กวางแบบคันจมูกมาก ไม่ไหวแล้วนะคะ <laughs> เขาอยากให้คุณเป็นของเขาแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเขามีใครอยู่แล้ว มันก็เป็น statement ที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวเนอะ เออ เธออยากมีเราเป็นของเธอแค่คนเดียว แต่เธอมีใครกี่คนก็ได้เหรอ มันไม่แฟร์เนอะอืม แต่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปทำแบบเขาเพื่อให้เกิดความแฟร์นะคะ ไม่ใช่ คือเราเป็นคนดีอยู่แล้ว เราดีอยู่แล้ว เราก็ควรจะรักษาความดีของเราไว้เนอะ อืม <laughs> และอีกอย่างอะ ความรู้สึกอะ เอาไปเล่นน่ะ กวางเชื่อว่าเหมือนแบบรู้สึกว่าถ้าเราอยากไปไปลองใจเขาใช่ปะ เออ เราไปมีคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราใจไวไปชอบอีคนอื่นนั้นอีกอะ ยุ่งเลยนะคราวนี้อีลุงตุงนางนะด้ายแดงพันกันมั่วเลยนะคะอืมคิวปิดไม่รู้จะยิงศรคนไหนนะอืม ต่อมานะคะอ่ะเขา เขาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความแตกต่างกัน แตกต่างกันเยอะก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อยากอืมนะอันนี้ก็มีส่วนบางคนเนี่ยคุยกับคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนเนาะ ก็วัฒนธรรมคนละแบบภาษาก็นะมี มีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยากนิดนึงค่ะต่อมาค่ะ เขาชอบคุณจริงๆนะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อืม นะอันเนี้ยค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกับ ไพ่ทาโร่นะคะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ยังไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์อะไรกับใครทั้งนั้นนะคะดังนั้นต้องระวังนิดนึงนะคะ อ่ะวันนี้กวางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว